ฝรั่งลุงวีบ้านนาส่วงครับผม หรือเฟซบุ๊กสวนฝรั่งลุงวีบ้านนาส่วง 0991364790 ครับผม มื้อนี้ผมจะขออนุญาตนะ แนะนำวิธีคุณพ่อ เพิ่นมาจากไสครับคุณพ่อ
เดชอุดมครับ
จากเดชอุดม เพิ่นจะเบิ่งวิธีตอนกิ่งนะครับผมอีกครั้งหนึ่ง ไอ้ขนาดนี้นะครับคุณพ่อ ไอ้ปกติง่าอย่างนี้กำลังงามเลยนะคุณพ่อ ไอ้ส่วนใหญ่นี่เขาสูตรตอนนี่สูตรไผสูตรมันนะครับคุณพ่อ บางสูตรนี่ไอ้ขนาดมาตรฐานนี่คือตอนตัวนี้เนาะคุณพ่อ
ครับ
ไอ้เขียวอ่อนต่อเขียวเข้มจุดนี้นะ
ครับ
ไอ้บางท่านก็จะขนาดนี้ บางท่านก็จะย้ำนี้ บางท่านก็จะเอาจุดนี้นะครับผม ไอ้นี่แล้วแต่สูตรไผสูตรมัน ส่วนของผมจะเอาจุดพี้ครับคุณพ่อ
โอ้ บ่ได้เอาบันหันด้วย
ครับผม
นับจากต่อเขียวกับน้ำตาลขึ้นไปประมาณ
ครับผม
3
แล้วแต่บ่เป็นประมาณไอ้
สามเนาะ
ถ้าเกิดว่าเฮามันสิอ่อนเกินไป เฮาก็ขยับลงมาจักหน่อย แต่ว่าสูงเนาะ
มันคือดีแท้นี่ แพงบ่
ครับ เฮาเฮ็ดเองครับคุณยาย
โอ้ย เฮ็ดดีบ่
ครับผม ก็ขนาดนี้เลยนะครับ
ได้ครับ
ขนาดนี้นะ ประมาณนี้ เฮาเฮ็ดจังซี่ครับผม
เดี๋ยวนะครับ
หักบ่ บ่หักบ่
บ่ครับ
ครับนี่ประมาณนี้จ้ะ
ดีแท้
แม่น
เครื่องมือคว้านกิ่งครับ
ไอ้คว้านกิ่งแล้วบัดเทื่อนี้เฮาคว้านเรียบร้อยนะครับผม
ครับ
ไอ้เฮาก็จะขูดนะยาย ขออนุญาตขูดแนวนี้นะครับผม
เออ บ่ได้ใส่น้ำยาบ่บาด
ใส่ครับคุณยาย
โอ้
เดี๋ยวผมจะบอกน้ำยาน้ำหอมคุณยาย
ตำเอาเนี่ย ตำ
ไอ้นี่ ซึ่งน้ำยา
อันนี้มันคือวิธีแบบบ่กักเนาะ
ครับผม
สวนที่สวนลุงวีเราเฮ็ดนี่คือแบบนี้พี่น้อง
บ่กักผม
บ่กักครับผม คือว่าสิถ้าปลูกแล้วสิเฮาสินี่เป็นกิ่งตุ้มตอนเนาะ
กิ่งตุ้มตอนปลูกแล้วเฮาสามารถเอาไปตอนกิ่งขายได้
ครับผม
ครับผม
คือ
เพราะว่า
คือตัวนี้เนาะ คือตัวนี้ลุงวี คือตัวนี้ เฮาคว้านแล้วนี่คือเฮาสิตุ้มตอนเลย ตอนนี้หรือว่าเฮาสิเอาไว้หลายมื้อครับผม สอบถามครับผม
ตัวนี้จะ
ลุงวี
ตัวนี้จะตอนเลยนะครับผม
อ๋อ นี่จะตอนเลย แต่ว่ามีสองวิธีว่าเฮาสิเอาไว้ 2 มื้อหรือ 3 มื้อก็ได้
แห้งดีครับผมเพราะว่าถ้าเอาไว้หลายมื้อนี่ฮากแห้งออกเร็วเลยครับผม
แห้งดี
ตัวนี้มีส่วนอย่างมากเลยครับผม
แต่วันนี้ก็คือร่นระยะเวลา
ครับผม
ครับผม
ให้เข้าใจใน
ให้เข้าใจกับกระบวนการ
แต่โดยปกติแล้วลุงวีเราจะทิ้งไว้ประมาณ 7 วัน
ครับผม
เป็นอย่างน้อยนะครับ
เป็นอย่างน้อย แต่ส่วนใหญ่นี่เนื่องจากผมตอนหลาย ไอ้ส่วนใหญ่ผมก็จะบ่ถิ่มหรอก ผมก็จะตอนเลยแหละ ไอ้ฮากมันจะออกช้าเนี่ย แต่ก็บ่เป็นหยัง เฮาตอนหลายนะครับผม
ครับ
แต่ถ้าหมายถึงถ้าเฮาอยากให้ฮากออกเร็วนี่ เฮาถิ่มไว้หลายๆมื้อ
ครับ
แล้วทีนี้เฮาใส่น้ำยานะครับผม ไอ้โดยน้ำยาตัวนี้นะครับผม ไอ้เนื่องจากว่าน้ำยาตัวนี้ฮากมันออกเร็ว ไอ้ผมจะมอบให้คุณพ่อเพิ่นนะครับตัวนี้
ครับผม
ไอ้ผมบ่ได้ขาย บ่มีขายนะครับผม
ครับ
ไอ้น้ำยานี่ เพราะว่าไอ้น้ำยานี่ฮากมันออกเร็ว แต่ว่าคุณพ่อต้องใส่ด้วยความบ่ใส่หลายนะครับคุณพ่อ ถ้าเกิดว่าใส่หลายแล้วไอ้ตัวนี้ฮากมันจะตายนะ เฮาใส่แค่นี้เด้อครับคุณพ่อ
มันเจ้มจ้น
ครับผม ไอ้น้ำมันเป็นหัวเชื้อมันนะครับคุณพ่อ
เบิ่งกันชัดๆเลยครับพี่น้อง
ครับผม
พู่กันป้ายเลยนะ
ครับผม ไอ้
ป้ายเลย
น้อย อย่าล้างยาวนะครับคุณพ่อ ล้างยาวกว่านี้บ่ได้นะครับ
อ๋อ เอาเฉพาะเจาะจงบางจุด
เท่านี้ครับรอบ
เฉพาะเจาะจงครับผม
ด้านบนนะครับ เดี๋ยวมันจะไหลลงมา
ครับผม
ครับเท่านี้
ประมาณนี้ครับผม
อ๋อ
อืม
ไอ้ที่ผมมอบให้คุณพ่อนี่คือมันสามารถตอนไหนเป็นพันเลยครับคุณหมอ
โอ้ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมตัวนี้ บ่ขายนะครับผมบ่ถ้าลูกค้าอยากได้นี่ก็ต้อง แบบจังค่อยติดต่อมาอีกทีหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมบ่ได้ขายผมให้คุณพ่อมันไปเฉยๆครับผม
อ๋อครับผม โอเค
ไอ้
จะ
ครับผม
บ่แม่น
เอาไปป้าย
ขอบคุณมาก
ถึงกับให้ซื่อๆดอกครับผมให้ในราคาที่แบบ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
บ่กล้าบอกผู้อื่นนะมันบ่แพงนะครับผมไอ้แค่นี้แล้วที่นี่นะครับคุณพ่อ
ครับผมโอเค เบิ้งต่อไปครับพี่น้อง
น้ำยาตัวนี้เฮาทาสองเทื่อบ่ได้นะครับคุณพ่อ
ครับผมอืม
ถ้าเกิดเฮาทาอีกเทื่อนึงนี่ต้นไม้ต้นนี้จะเหี่ยวตายเลยนะครับผมไอ้เนื่องจากน้ำยามันแห้งครับผมมันเป็นหัวเสือมันนะตัวนี้นะ
บ่ครับ อ๋อ ครับผม
ครับผมต้องทาเที่ยวเดียวแล้วพอเลยนะ
เอาครับผม
โอ้ยตัวนี้ถ้าแม่น
อันนี้คือเคล็ดลับตัวนี้บอกกะคือว่า
เคล็ดลับ เคล็ดลับ
ตัวนี้นี่คือถ้าเฮาควานแล้วนี่เฮาสิ ตุ่มตอมตอนเลยก็ได้หรือว่าเสียไว้2-3มื้อก็ได้มันบ่
ครับผม ครับผมก็ได้
คือสอง มีได้สองวิธี
แม่น โดยสองวิธีเรา
อันนี้คือว่า ตัวนี้เฮ็ดให้เบิ่ง
แสดงให้ดู
ให้แบบให้เบิ่งเนาะครับพี่น้อง
แสดงวิธีทำให้ดู
เพราะว่าไอ้
ให้ลูกค้าเพิ่นเบิ่งครับผม
น้ำยาเนี่ยนะครับผมมันมีหลายแบบแต่ว่าตัวนี้ถ้าเกิดว่าเขาทาเรียบร้อยเขายังกลับไปเอ๊ะทาหรือยังมาเขาเปิดทาอีกทีหนึ่งบ่ได้เด้อครับตัวนี้ตายเลยนะ
โอ้หมายถึงว่าเฮาทาอีกสองรอบบ่ได้
แม่นผมจึงแนะนำว่าให้เอากะปิเอ็มร้อยผงชูรสเขาทาหลายเที่ยวได้ครับตัวนั้นนะ
ครับผม
ไอ้ตัวนั้นบ่เป็นหยังเขาจะล้างยาวก็ได้แต่ว่าน้ำยาแต่ละยี่ห้อมันบ่คือกันนะครับผม
ครับ อ๋ออันนี้เฉพาะสูตรของลุงวี
ครับผมเฉพาะสูตรที่ผมมอบให้คุณพ่อนี่ต้องใส่จังซี่นะคุณพ่อแบบอย่าล้างยาวนะครับคุณพ่อ
ครับผมคือ ครับผม
ล้างแค่นี้พอนะ
ครับผม
ไอ้ละ
คือว่าเฮาสิไป
ครับผม
สองเที่ยบ่ได้สองครั้งบ่ได้
สองครั้งบ่ได้ครับผม
คือครั้งเดียว
ครั้งเดียว
โอเค
ครั้งเดียวแล้วมันก็จะแห้งเร็วนะถ่ายมันแห้งแล้วเฮาก็ตุ่มเฮาก็หุ้มเลยนะ
ได้ครับผม
ครับผมบัดเทื่อนี้ก็จะหุ้มเนาะครับคุณพ่อได้นะ
ครับ
มานี่คือ
ครับผม
ขั้นตอนตอนห่มเนาะคุณพ่อเนาะ
ไอ้ถุงทั่วไปมันหุ้มมันใส่งานแล้วนะครับผมเก็บมาใส่งานเองนะ
นี่ครับสูง
ครับผม
ใช้ถุงทั่วไปได้ใช้งานแล้ว
ใส่ถุงทั่วไป ครับผมไอ้คุยของเผาก็
ขุยมะพร้าวเราหมักไหมครับ
แช่น้ำ
น้ำธรรมดาหรือน้ำยาเล็กลากครับ
แช่น้ำธรรมดาให้สารเทนนินมันออกสักวันจะ2-3 คืนนะครับผม
2-3 คืนนะครับ
เราก็เอาไปตากแห้งให้มันแห้งเราก็เอามาแช่น้ำยาอีกทีหนึ่งครับผม
ตากแห้ง อืม
ไอ้น้ำยาไอ้ตัวนั้นยิ่งดีครับผมที่ว่าเมื่อกี้นะน้ำยาเอ็มร้อยกะปิผงชูรสนี้ผสมเข้าไปนำให้รากมันออกเร็วนะครับผม
ส่วนผสมนี่หลายบ่ครับหมายถึง
หรือจะใส่ ไอ้ถ้าเป็นตรงนั้นส่วนผสมนี่บ่จำกัดครับผมเพราะว่าบ่เป็นอันตรายต่อต้นไม้ แต่ว่าตัวนี้ถ้าเป็นตัวนี้
อืม
ต้องจำกัดครับผมเพราะว่ามันแห้งมันเป็นหัวเสือนะครับ
ครับผม ครับผมโทษที่ครับหมายถึงว่ากะปิผงชูรสเอ็มร้อยนี่เข้ามาผสมเนี่ยผสมแบบไหนคือว่า
ส่วนมาก
ขุยมะพร้าวแห้งๆหรือจังไดครับ
เขาต้องผสมไอ้ตามสูตรที่เขาเบิ่งใน YouTube อีกทีหนึ่งครับวิธีผสมเขานะ
อ๋อ
ผสมน้ำยาเร่งราก โดยตัวนี้นะครับผม
ครับผม
ไอ้ยิงเอาไปตอนบางเล่านี่หอกออกห่างเร็วครับผมแต่อยู่ที่วิธีการตัวนี้นะ
โตของลุงวีนี่เอาผสมแบบไหนครับอยากหูของลุงวีนี่
ไอ้ตัวนี้บ่ครับผม
ครับผมผสมกะปิเอ็มร้อยผงชูรสนี่ครับ
ไอ้บ่แม่นโห โอ้ ตัวนั้นมัน ผมลืมแล้ว มันผสมโดนแล้วนะครับผม ก็เลยบ่กล้าบอกละเอียด แต่ว่ามันมีในช่องยูทูบมีหลาย
โอเค โอเค ครับ
ติดตามได้
แม่นครับ เพราะว่าไอ้
โอ้
แค่เฮาทาแค่กะปิมันก็ออกเลย
อันนี้ ครับ อันนี้สูตรนี้ไปติดตามของช่องลุงวีนะครับ
ครับผม
พี่น้อง
ติดตามของช่องครับ ครับ สูตรนี้นะครับ
อันนี้คือที่แบบรวดเร็ว
ครับผม
ขั้นตอนแบบ
รวดเร็วนะครับผม
ให้เบิ่งแบบ
ไอ้
แสดงวิธีทำ
ครับผม นี่พี่น้อง
กากลาง
เดี๋ยว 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 พี่ ไม้นี่เอาไว้เฮ็ดหยังครับผม
ไอ้กิ่งมันจะหักนะครับผม
โอ้ เนี่ยพี่น้อง นี่สงสัย
มันเกี่ยวแล้วครับผม เฮาดามบ่ให้กิ่งมันหักนะครับ
เข้าใจ
บังคับบ่ให้กิ่งมันหัก
ครับผม นี่ครับพี่น้อง
ครับผม เฮาเลยใส่นี่นะ
นี่ครับพี่น้อง หมายถึงไม้นี่ คือเอาไว้กับแบบนี้
ครับผม
กิ่งตอนนี้คือว่าเฮาสิไม่กิ่งย่านง่านี่มันหักพี่น้อง คือว่าบ่ให้เขาขยับเขยื้อนเนาะ
ครับผม
โอเค
แล้วเฮาโน้มมาใส่เลย
พี่น้อง โน้ม
กากลางเลยเด้อคุณพ่อ กาหม่องนี้นะ กลาง
ครับผม
อยู่กลางนะครับเนาะ
กลาง
ครับผม
ครับผม ประมาณนี้เลยครับ
ยาครับ
ปั๊บ ครับผม แบบนี้พี่น้อง
จังซี่เลยครับ
โอเค
ไอ้ค่อยๆมาอย่างนี้นะ
แล้วก็หมุนอีกครั้งหนึ่งเนาะครับ
ทำเหมือนข้าวต้ม
ถ้ามันเป็นถุงใหญ่นี่เฮาแทบบ่ได้เฮ็ดหยัง มันก็เลยง่ายอย่างนี้นะครับผม เพราะว่าส่วนมากเขาเฮ็ดถุงน้อยๆแล้วแปะยามใดมันก็เหี่ยนะครับผม แต่ถุงใหญ่มันก็เลยเฮ็ดยาก
ครับผม บาดนี้เขาก็มัดล่างเนาะ นี่พี่น้อง
มันล่างแบบให้มันกระตุกได้นะครับผม
ขั้นตอนให้พี่น้องเบิ่งชัดๆเลยพี่น้องว่า
ครับผม
เฮ็ดแบบใดพี่น้อง ของสวนลุงวีนี่
จัง เอาไป
ปรับใส่ครับผม
จังซี่นะ
แล้วก็มัดบน
แล้วก็มัดบนครับ
ข้างบนนี่ถ้าบ่เต็มนี่เขาเติมได้บ่ครับ
เติมได้ครับ
โอเค
ถ้าบ่เต็มมันก็เติมได้
เออ เติมได้นี่ก็มัด
มันแบบเบาๆนะครับผม ประมาณนี้นะ
ครับผม
ไอ้ถ้าเฮาตอนบักนาวนี่ส่ำนี้แล้วเลยก็ได้ เดี๋ยวฮากมันออกเร็ว
ครับผม
บักนาวนี่ส่ำนี้
ครับ บาดนี้เฮาอีหยังห่ออีกบ่บาดนี้
ไอ้เนื่องจากว่าไอ้ตัวนี้นะ ไอ้หน้าฮ้อนนะ
ความชื้น
อันนี้เป็น
หน้าแล้งแล้ว
กระดาษเก่าไว้ห่อมักสีดานะครับผม ห่อเก็บมาใส่งานเองนะครับ
อ๋อ
ครับผม ประมาณนี้
อันนี้เป็นผ้า คือผ้ามันไก่ ข้าวมันไก่บ่ครับ
ครับผม แม่นๆครับผม ไอ้กระดาษห่อ กระดาษห่อข้าว
นี่ล่ะพี่น้อง เอามาใส่ เออ พี่น้อง
ไอ้ตอนแรกนี่ผมห่อมักสีดานะ
เออ มาห่อสีดา แต่ว่า
ครับผม
มันชุ่มน้ำเฮาห่อได้ บาดนี้มา
ครับผม
มา
เอามาใส่อีกเทื่อนึง
เอามาใส่ เอามารีไซเคิลใส่อีกเทื่อนึง ตัวนี้
บาดนี้ที่สามนี่เป็นหยัง
กระดาษห่อปลาครับผม
เผาปลานะครับ
ฝอยเนาะ
ครับผม ฟอยล์
ให้มันรักษาความชื้นจังซี่ ให้ฮากมันออกเร็วนะครับ ถ้าอากาศบ่เข้านี่ฮากแฮงออกเร็วเด้อครับ
โอ้
บ่เทื่อนี่นะครับ ไอ้ ถ้าเฮาตอนเป็นโดนๆแล้วบ่เทื่อนี่ ถ้าเฮาเปิดเบิ่งดูนี่ฮากมันออกแล้วยิ่งเฮาเปิดเบิ่งดูอากาศมันเข้าใกล้ๆ
ครับ
คล้ายๆนี่ ฮากมันจะสะงักโตนะครับ
ประมาณจักมื้อครับ ลุงวีถึงจะออกรากครับผม
ไอ้ไส้แดงนี่ผมตอนโดนอยู่นะครับ ไอ้ผมบ่ตอนแบบ 45 มื้อคือเก่านะ ครับ 2 หรือ 3 เดือนครับผม โดนผมก็ถ่าได้ เพราะว่าผมตอนหลายกิ่งนะ
แต่ว่าเฮา
เพื่อความชัวร์
เฮาสมัยถึงเฮาแกะเบิ่งก็แกะเบิ่งได้ 2-3 เดือนนี่แม่นบ่ครับ
ครับผม
ก็บ่มีผลหยังเลย มาแกะเบิ่ง เพราะว่าเฮาแค่ห่ม
ครับผม เฮาปิดให้มันสนิทคือเก่าครับผม แต่ว่าที่นี่ ถ้าสูตรของผมนะ ถ้าเฮ็ดจังซี่นะ ไอ้
ครับผม
ขอสังเกตมัน
ครับ
ว่าฮากจะออกหรือบ่ออกครับผม
ครับ
เพราะว่าเฮาตอนนำนี่เฮาแนมเบิ่งตัวนี้มันแก่เด้อครับ มันจะเริ่มแก่ขึ้นไปเลย ถ้าครั้งใดนี่มันแก่ขึ้นมาจนสุด ไอ้ปกตินี่ แต่มันมาอย่างนี้แล้วมันยาว ผมจะตัดทิ้งแม่นบ่ครับ
ครับ
ตัดถิ่มแล้ว ไอ้งานี่
ก็ตัดถิ่ม
มันแก่ขึ้นมาจนสุดแล้วมันสิแตกออกมา แสดงว่า
อ๋อ ครับผม
มันจะหลายแล้วนะครับ
ครับผม
เอาข้อสังเกตมันนะครับผม ไอ้นี่
ตัดปั๊บ
ครับผม
มันแตกออกแสดงว่าฮากมัน
แม่น
มันหลายแล้ว
แม่น เพราะว่าถ้าปล่อยไปเรื่อยๆ ตัวนี้มันสิยาวไปเรื่อยๆ นะ
เพราะว่ามันก็กินอาหารอยู่ข้างในนี้
แม่น
ครับผม
ผมก็เลยบ่ตอนไอ้นี่คือหมู่ เพราะว่าไอ้เฉพาะแค่เฮาตอนนี้ มันสิยาวออกไปเรื่อยๆ นะครับผม
ครับผม
คือตัวนี้เนาะครับคุณพ่อนี่ มันยาวไป ถ้าเฮาบ่
ขึ้นมาแล้วนะครับนี่
ถ้าเฮาบ่เด็ดไอ้นี่ งามันจะเฮา
หมายถึงตัวนี้ ตัวตอนใหม่เนาะครับเนาะพี่น้อง
ครับผม
เนี่ยครับ
จัง
ตอนไว้
อันนี้คือว่ามันติดแล้วพี่น้องนี่ ไปมาปลายไปเรื่อย
ยังบ่ติดครับ มันจะยาวมาอย่างนี้แหละ บ่เทื่อเฮาจะเด็ดนี่ถิ่มนะ
อ๋อ
เด็ดนี่ถิ่มมันแล้วเฮาดึงตัวนี้ถิ่มปุ๊บจังซี่นะ ถ้าเกิดว่าเฮาสังเกตจังได๋เทื่อนี่ ไอ้มันจะแก่จังซี่นะครับ ฮอยแก่นี่มันจะแก่มาเรื่อยๆ แก่ขึ้นมาจนสุดเลยนะครับ จนสุดไปแล้วมันก็จะแตกออกมาใหม่นะครับ
ครับผม
ฮากมันจะจังค่อยจะหลายนะครับผม ไอ้ข้อสังเกตมันเฮาบ่จำเป็นต้องเปิด ไอ้เมื่อก่อนนี่ที่ผมยังบ่มีประสบการณ์ ผมก็ค่อยเปิดเบิ่งมาดู
อย่ารากมันชะงักเนาะ
ผม เนาะ ถ้าเฮาเปิดดูนี่ ฮากมันก็แห้งนานออกนะครับ
ครับผม
ไอ้เนื่องจากอากาศมันเข้านะครับ
ครับผม
ประมาณนี้ครับคุณพ่อ ตัวนี้นะ ไอ้ไส้แดงมันออกยากซื่อๆ แต่ว่าถ้าเฮาตอนกิมจู หรือว่าหมากนาวนี่ เดือนเดียวนี่ฮากเต็มเลยเด้คุณพ่อ ถ้ายิงแบบนี้นะ
ครับ
ตัวนี้ บ่ ตัวนี้ไส้แดงมันยะ มันนานกว่า มันนานกว่าไส้ขาวเนาะ
บ่จำเป็นต้องไปเอาหลาย แค่กะปิซื่อๆ ทานี่ มันก็ออกฮากแล้ว แต่ว่าข้อสำคัญนี่มดมันสิเข้าไปนะ มันสอบครับผม
เพราะว่า
มันสอบเข้าไปนะ
ตอนบักนาว เอากะปิใส่มดแดง
ครับผม มดสอบอะ แต่ว่ามันก็ออกเร็วนะ ไอ้บางเจ้านี่เพิ่นก็ว่า
มันมีกุ้งมีเคยหน่อยหันเนาะ
แม่น อาหารมันเลยเนี่ย
ว่านหางจระเข้บางครั้งนี่ บางเจ้านี่มันก็ว่าทาแล้วมันก็ออกเลย เพราะว่าอาหารมัน สารอาหารมันก็หลายนะครับ ว่านหางจระเข้นะ ในจำนวนหลวงประมาณนี้นะครับผม
โอเค ประมาณนี้เนาะ การตุ่มตอนเนาะครับ
ครับผม แล้วก็น้ำยานะครับผมก็ขอมอบน้ำยาให้คุณพ่อเพิ่นครับผม สูตร
ขอบคุณครับผม
ครับผม ขอบคุณ สูตรตอน
ครับ น้ำยามันส่งให้มือกล้องมาพี่น้อง
เอาไปทดลองเบิ่ง แต่ว่า
ใช่ครับผม ของ
ระยะทดลอง แต่ว่าก็อย่าลืมมาอย่าทาหลายนะครับคุณพ่อ
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ไอ้น้ำยาตัวนี้ ถ้าเกิดว่าเฮาดึงขึ้น ข้อที่มันอ่อนแฮงนะครับคุณพ่อ ไอ้ทาน้ำยามันจะบ่ค่อยติด มันจะมื่นออกนะ ครับ มันบ่คือหม่องดำๆ นี่นะ มันทาติดนะเนาะ
ครับผม
เพราะว่ามันสิเป็นเหตุให้เฮารากยาว รากยาวแล้วต้นไอ้งามันจะตายนะ
ครับผม
ไอ้หัวเชื้อมันแห้งนะ
ครับผม
เฮาต้องลาดแล่นหน่อยๆ นะ หม่องเทิงนี่นะ คือตัวนี้นะ คุณพ่ออย่าลืมนะ
ครับผม
นั่นแหละ จังค่อย ถ้าเป็นผลอย่างไรล่ะจังค่อยถาม แต่ว่าไอ้ข้อสำคัญหน้านี้มันฮ้อนแฮงนี่ แม่นสิตอนนี้ยังกระซ่าง ขอแนะนำให้หุ้มสองชั้นอย่างเดียวครับ
ครับผม
เพื่อให้กระตุ้นให้ฮากมันออกเร็วนะครับ
ครับผม
บักนาว ข้อบักนาวเพื่อนเฮาก็ต้องไปหาเลือกระหว่างไอ้เขียวอ่อนกับเขียวเข้ม บ่ให้มันแก่แฮงนะ
ครับผม
ถ้าแก่แฮงแล้วมันสิช้านะ ถึงจะออกก็ได้
ครับผม
ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับผม
โอเคครับพี่น้อง
ครับผม
ครับ
ขอบคุณคุณพ่ออย่างหลายครับ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณที่ถ่ายทอด
ครับผม
ครับผม
ความรู้การเกษตร
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม